สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับมายังสนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับมารับชมฟุตบอล สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับ AssetWise สยามกีฬาครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับในรุ่น ยู สิบแปด ครับเป็นการพบกันระหว่างคลองโคนโปลิศเทโรอะคาเดมี่ครับพบกับการท่าเรืออะคาเดมี่ครับ อ่าครับ สี่สิบห้า นาทีในครึ่งเวลาแรกทางด้านฝั่งโปลิศเทโรได้เคลียร์ก่อนครับ ได้ จีใส่แล้วแล้วเปิดโค้งตรงนี้เอาแล้วได้ด้วยแปรอีกทีหนึ่งจ่อๆเราเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับธงมีไหมไม่มีครับอาครับ การท่าเรือออกนำแล้วนะครับจากหมายเลขสิบครับทางด้านโพคินผู้ละหงครับ คนเปิดแม่นมากครับตรงนี้ทีแรกอะไม่โดนแล้วนะครับแต่จังหวะสกัดเนี่ยโอ้โห จ่อๆครับโพคินผู้ละหงครับ หนึ่งศูนย์ ของการท่าเรือครับ แต่ชินได้เปิดแล้วตรงนี้สอดมาแล้ว เกือบสกัดกันพลาดอีกแล้วครับ ดูกันใหม่ครับ จังหวะเปิดโอ้บอลคราวนี้ด้านขวาบ้างครับนี่ ดีครับตัดสินใจหม่งทิ้งไปครับลัดขวาก้าวก่อนไปโทษแล้วลองยิงตรงนี้เข้าซองครับ ค่อยๆจีใส่ครับจตุพัฒน์สับจตุพัฒน์มูลสาไหลต่ออาครับตรงนี้สวยครับทีแล้วสีสมเย็นเปิดมาแล้วโอ้โหเสาหนึ่งดักได้แล้วตรงนี้บอลจะไม่ไปไหนผู้สาตูเอาพลาดแล้วยังขวาได้ครับ คู่แล้วดูตรงนี้ครับเปิดมาแล้วมงสกัดก่อนครับแล้ว นี่ครับ จังหวะไม่ได้ให้เสียงกันเลยครับ อานนท์แพงษาอานนท์โอ้ขวาสวยครับเติมขึ้นมาเลก้าสาแก้วเกี่ยวได้ขวาเลก้ายิงติดบล็อกครับโอ้โหคนยิงก็ดีคนบล็อกก็สวยครับ คนสกัดเนี่ยเป็นผลสกอร์จูเชียนด้วยครับเข้าบอลได้แม่นเลยตรงนี้ดูครับ รอจังหวะประคองแล้วสไลด์โอ้โหบล็อกที่บอลเต็มๆเลยครับ ให้กับเลก้าสาแก้วสั้นๆเราได้ เหมือนจะ ยิงหรือเปล่าโอ้โหอานนท์แพงษาครับโอ้โห ดูครับ ขวาของอานนท์แพงษาครับแล้วโอ้โหโชคดีในโชคดีครับ ลองเปิดดูครับทางด้านนรวิทย์อินทขานแล้วเอ้าแตะบอลแล้วยิงโอ้โห ทำได้สวยตรงนี้ครับเสียดายเลยครับ ดูหน่อยครับจังหวะเงยหน้ามองเนี่ยถือว่าแม่นเลยนะครับเปิด พักหน้าขาแล้วตวัดขวาตรงนี้ หูกดไม่ลงครับ เปิดยาวครับ บอลตก ขึ้นมงไม่ถึงครับดีต่อเอาสวยครับตรงนี้หลุดเดียวแล้วการท่าเรือ สองศูนย์ เรียบร้อยครับ อานนท์แพงษาครับ แล้ว โอ้แดนเลยครับ แล้วยิงทีเด็ดจริงครับเอี้ยวตัวแปรขวาครับ สองศูนย์ ของการท่าเรือครับ ดูหน่อยครับจังหวะดีดโอ้แอสซิสครับตรงนี้ให้มาแล้วไม่มีธงครับแล้วเอี้ยวตัวโค้งโค้งเสียบเสาเข้าครับ มุมมันเปิดเลยครับตรงนี้ครับตรงเป็นตรงกลางเลยครับอาครับผู้รักษาประตูต้องยืนตำแหน่งให้ดีครับอาโนนเลือกปัดเองแล้วตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหหลุดกรอบครับ บอลเนี่ยพุ่งไปโดนป้ายแอสเซทไว้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งค่า วางเท้าของอานนท์แพงษาครับโอ้โหนิดเดียวก็หลุดกรอบ ซ้ายครับเปิดโค้งมาได้ขึ้นมงแล้วตรงนี้หูย บอลมันไม่ได้มีวิถีเข้ากรอบนี่ครับดูอีกครั้งนึงครับ บอลโค้งมาขึ้นสะบัด โดน บางไปหน่อยครับ สายเปิดมาอีกครั้งหนึ่งได้ขึ้น อีกทีหนึ่งตวัดแล้วปัดโอ้โหศิริภพใจมั่นครับ super save ให้ทีมเลยครับดูครับโค้งมาแล้วขึ้นมงบอลเนี่ยไม่ไปไหนนะครับเจอก่อนครับตวัดด้วยซ้ายครับทางด้านเตชากรขุนเที่ยงธรรมครับแต่ไม่ผ่านมือทางด้านศิริภพใจมั่นครับ หลากใส่ลองยิงไกลเลยบอลพุ่งตรงนี้แล้วโอ้โหชนคานยิงได้ดีมากแล้วอีกทีหนึ่งไม่ทันเลยครับบอลหลุดออกหลังไปแล้ว เป็นขวาของใครครับ โอ้โหยิงดีมากๆครับโอ้โหกล้องก็เหมือนจะไม่เห็นครับ อืมขวาตวัดแล้วบอลมันเบาครับตรงนี้วิ่งมาตวัดของผู้เดชสายยศครับ มันน้ำหนักเบาไปด้วยครับแล้วก็ไม่ได้หนีมือสิทธิภพใจมากครับเนี่ยถ้าตวัดกดตรงนี้ได้หวาดเสียวเลยครับพื้นที่มีข้างในมีแล้วหากมาสกัดพลาดแล้ววิ่งมาแปรจะจ่อแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับอ่าครับเวลาที่เหลือตรงนี้น่าจะสนุกครับนาทีสุดท้าย พลพัฒน์แสงพันธ์ครับน่าจะเป็นเครดิตของเขาเลยครับสกัดมาพลาดครับแล้วตวัดตรงนี้ ฉลับ ก็ต้องให้เลยครับบอลวิถีตรงกรอบครับ เป็นการท่าเรือครับเก็บสามแต้มครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม C ครับ ชนะโปลิศเทโรไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ชมถ่ายทอดสด พร้อมติดตามความเคลื่อนไหว และการแข่งขันได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาคัพ